อัดแล้ว อู้
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
พูดดิพาดิ
คุย
บรรยายดิบรรยายดิ
ใครอ่ะอยู่กับเกมหมาป่า
เฮ้ยไปด้วยกันนะเว้ยป้อง
ตะลุยหมา
งานนี้ใครอ่ะ
กู
ป้องตามพี่มาไอ้น้อง
แล้วเอาจอบเอ๊ะเอามาทำไมเนี่ยตีหัวได้ป่ะ
ระวังนะเว้ยมันน่ากลัวนิดนึง
กดตัวอะไรปิดไฟฉายอะ
เอ๊ะ
กดอะไรปิดไฟฉายอะ
อันนี้ใครอ่ะคลิกขวาคลิกขวา
โอ้
อันนี้ใครเนี่ย
ผิด
ป้องมึงเหรอ
เอาเฮียกูหลงแล้ว
ไปเร็วตามหาเพื่อน
พี่เบสเห็นไหมเนี่ยผมเห็นพี่เบสอยู่
เฮ้ย
ป้องไปไหน
วิ่งกลับทางครับ มันต้องลุยเดี่ยว
เอา
โอ้
โอ้ยเฮีย
จุง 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 จุง
ใครไปทางนู้นวะ
อยู่ไหนวะ
กู
อยู่ไหนวะ
มาดิ
จุง
ที่ไหน
กูเจอคนแรกเลย
กลัวไหมป้อง
โอ้แม่งดุ้งอ่ะ โอ้แค่นี้
กดชิปวิ่งนะ
ผมประสบการณ์ยาวนานครับแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ปิดไฟดิปิดไฟ อะไร
เฮ้ยเดินหน้าดิ
ออฟไลน์
เดินหน้าดิกลัว
ออฟไลน์
แล้วแม่งถือประแจมาทำไมวะ
ส่วนหามาชิดกูเล่นกับไอ้เหี้ยป้องอยู่เลย ไม่รู้
เราเป็นนักวิศวกรนั้น
มาซ่อมอะไรแถวนี้
เฮ้ยปิดไฟดิ
เสียงกูหลงเลยเอ้าเปิดนั่นอย่าหันหลังนะครับ
มึงอยู่ไหนป้อง
เฮ้ย
เบสไปทางไหนอะ
พี่เบสแม่งใจกล้า ทำมากูวิ่งหันหลัง
ไอ้สัตว์เมื่อกี้มันออกมาพี่เบสตกใจอะ
เฮ้ยกูเจอบ้าน
กูเจอคนแรก
ไปเร็วไปเก็บเร็วปิดไฟ ปิดไฟดิ
ไอ้แม่งอย่างมืดครับ
กูเสียวเจอหมาป่าตรงนี้ว่ะ
เฮ้ยกูมองให้เบสไม่เห็นแล้ว
อ๋อเห็นยัง
เห็นแล้ว ปิดไฟดิ กระดาษ
ได้กระดาษแผ่นหนึ่งแล้ว
นั่นไง
11 แผ่นอะ
ทำมาดิกูวิ่ง
วิ่งไอ้เหี้ย
อัดเข้
วิ่งตามแสงไฟพี่เบสนะเว้ย
าหน้าครับเฮ้ยผมขอเบาเสียงหูฟังหน่อย
ไอ้เหี้ยป้องอยู่ไหนอะ
ข้างหน้าครับ
เอา
เอา
โอเค
อุ้ยเฮียแสงเลยแดงกำเลย
อย่าหันหลังดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยป้อง
เอา
ป้องอย่าวิ่งนะเว้ย
จะวิ่งให้ดูเลย
ป้องปิดไฟดิ
เดี๋ยวเรามัน
ตื่นเต้นดีครับ
สัตว์เอ้ย
มันน่าระทึกนิดนึงนะครับ
ระทึกอะไรอย่างสุกครับ
ต่อด้วย
วิ่งใช่ไหมวิ่งแบบไม่รอคุณโอมอะไรเงี้ยปิดไฟแล้ววิ่งอ่ะ อยากแกล้งคุณโอมครับ
เฮ้ย เฮียอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมของพี่เบสมันไม่ค่อยสว่างวะทำไมของผมสว่างอย่างวะ
ก็มึงลองเดินคนเดียวดิ
ต้องโหดนะครับ เฮ้ยเดินหน้าดิ
ป้องปิดไฟดิ
ปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน เฮ้ยกุ้ยไปไหนวะไอโอมหาย
กูอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว เฮ้ยอย่าหันหลังดิตกใจ กูขออยู่กลางได้ปะ
เริ่มเสียวแล้วไอ้เหี้ย
พออยู่กะ
ปุ๊บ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  ไม่เห็นเจอเลยครับไม่น่าหนุกเลย ไม่เห็นหนุกเบย เออ
พี่เบสตรงนู้นมันมีอะไรอ่ะเลี้ยวซ้ายดิ
เลี้ยวซ้ายก็เจอเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าดิ
มึงบอกมึงไม่กลัวไง
ผมไม่กลัวหรอกผมเจอมาเยอะพวกเนี้ย Slender Man ผมก็เจอมาแล้ว อะไรกับหมาป่าครับ เงียบ
เลี้ยวขวาดิ
เลี้ยวขวาก็เจอเดียว เขาบอกการเดินป่าเนี่ยมันต้องเดินซ้ายไปขวาครับจะได้เดินเป็นทางตรง
เฮ้ย
อย่าเดินอ้อมครับต้องเดินเข้าไป
ตาแดงๆอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้ข้างหลังเราอ่ะ
เดินเข้าเฮ้ยไปไหนวะ โอ้ไม่ได้กินหรอกครับไม่ได้กินหรอก
เหี้ยตกใจเนี่ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อยู่นี่
ถ้ากูหายไปคนนึงมึงจะตกใจไหม
เราเป็นสามทหารเสือเนี่ย ฮะ
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวก็ตกใจไงเฮีย
เจอจะจะกูเจอคนเดียวเมื่อกี้กูเจอคนแรกเลย
กูเคยเจอแล้วไอ้เฮีย
กูเจอคนแรกเลย
กำลังเดินไปคนเดียว
แบบ
เราเดินแบบคนใจเย็นนะ
ใจเย็นเหรอ
เมื่อไหร่จะถึงไอ้ซี่เสาอันนั้นสักทีวะ
ใจเย็นเหรอ โอ้ไม่เห็นออกมาครับไม่ตื่นเต้นเลย
เดี๋ยวแม่งกลัวแม่งออกมาตอนเผลอไอ้เหี้ย
มีแมปนะ วิ่งเลย เฮ้ยทำไมผมหันไม่ได้เฮ้ยโอมอย่าเข้าหลังกูดิ ให้กูนำกลางครับ
กูอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
ผมอยากดูเอ้ยเอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
<laughs>
แล้วเจอกูเอ้ยก้มได้ป่าวะแบบหมอบ
ได้
เฮ้ยในป่าด้วย
เดินก้มหน้า เดินก้มหน้า ไม่เห็นจะเจอเลยครับผมว่ามันบั๊กแล้วล่ะ
เจอเดี๋ยวมันก็โผล่มา
โผล่มาวิ่งวิ่งอัดหน้า
ข้างไว้ฮะ เฮ้ยเจอกระดาษแล้ว
เฮ้ยพี่เบส <laughs> มองมาที่ไปเก็บครับผมจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอย่าวิ่งไปหมดดิ
เฮ้ยมาเบอร์
ตรงไหนอะ
ไหน
ต่อเล่น
สัตว์
กูตกใจเนี่ย กูเงือบ
สยองนะเนี่ยเอาขาขึ้นดีกว่า
มาซ่อมอะไรตรงนี้วะ
ฮะเฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
ช่างประปาเหรอ
เออเราเป็นช่างประปา มาเก็บกระดาษเพื่อไปทำงาน
ดูขี้อะครับ
ฮะ
เครื่องมีอยู่แค่นี้เครื่องมือ
มีประแจอันเดียวไอ้เหี้ยคนละอัน
เอาไปไขน็อตหรือไง เฮ้ยหวยครับคุณมาเก็บหวยก่อนขุดหวย
เก็บอะไรนะ
ขุดหวยครับเผื่อได้เลขเด็ด
ห่วยเหี้ยอะไรมึงอยู่คนเดียวเฮ้ยชิบหาย
เฮ้ย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปวิ่งหนีป้องไปวิ่งหนีป้องเร็วๆ
เอวิ่งดิเอวิ่ง
เมื่อคืนไปดูคลิปว่า
เกมนี้มันกระโดดไม่ได้เหรอครับ
โดดไม่ได้
กระโดดมันมีอะไรที่สีสันนะครับ ต้นไม้สวยครับ
กามาแล้วเสียงกามาแล้วแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆ
โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่ง
เหี้ยเหี้ย
วิ่ง วิ่งโอ้โอ้
เหี้ยอยู่ตรงคุณวะ
โอ้
เปิดไฟดิเปิดไฟ
จุ้งเลย
ไอ้สัตว์ลง
กูโดนไปแล้ว
เฮ้ยป้องเปิดไฟดิเอ้
โอ้ย
กูโดน
ย
เหี้ยมาแล้ว
กูโดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยป้องเหรอเอ้ยพี่เบสเราด้วยเฮ้ย
กูโดนไปแล้ว
เอ้ยโอ้โหมาแล้ว
กูโดน
ปิดไฟดิ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันตามอ่ะเมื่อกี้ผมวิ่งหันหลังแล้วอะ
ปิดไฟ
เปิดไฟดิ
หายแล้วไอ้เหี้ยป้องอยู่ไหนอะ
ผมตายแล้วครับ
มึงตายแล้วเหรอ
ผมเจอมันตะครุบหลังครับ
เย้
ผมแค่
มึงตายแล้วเหรอ
ไปขอเลขเด็ดอะ
<laughs> มึงตายแล้วแก
เฮ้ยพี่เบสมันเปิดไฟครับผมไม่เห็น
เปิดแล้วเนี่ยมึงยังไม่ตายดิ
ตายไปแล้วครับในผม
เฮ้ยกูเจอ
สถิตร่างพี่เบสครับ
รอด้วย <laughs>
เฮ้ยบ้านถ้าพี่เบสเจอกูก็เห็นใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ได้ยินเสียงหรอก
กูเปิดเต็มจอเลยเนี่ย
รอด้วยดีเหนื่อย
เชี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้โห
จุ้ง
ชิบหาย
เราอย่า
จุ้ง
แม่งเฝ้ากระดาษเลย
ไปตรงนี้เลย
ไปเก็บกระดาษดิ
เฮีย
มันไม่รู้หรอก คุณหันหลังแล้วเดินใหม่ครับมันจะหายไป
เหี้ยกูเหนื่อยอยู่กูวิ่งไม่ได้
ทำไมกูต้องตายด้วยวะ
ใครอยากเป็นผู้เสี่ยงเอ
อุ้ยอุ้
อุ้ย
้ยขอโทษ
ยจุ้ง จุ้ง
อย่าแล้วเฮ้ยพี่เบสรอด้วย
วิ่งอย่างพัน เอ้าเอ้ยตาแดงๆ
เห็นตาแดงๆไหมเราไปทางอื่นเถอะ
ต้องไปเก็บกระดาษให้ได้
เก็บทีจุ้งละ
ไป
ไปทางนู้นทางเสานู้น
ทางนี้โอ้
เสา
โห
โอ้โหไม่ตื่นเต้นเลย
ไอ้เหี้ยเป็ดรอกูด้วย
อยู่นี่อยู่นี่
กูเหนื่อย
เก็บกระดาษให้ครบดีครับคลิปมันยาว
กูเก็บอะไรไอ้เหี้ย
นี่กูดูจอใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้
กูเห็นเสาแล้ว
จอที่มันแบบ
โดนเสา
ปิดไฟแล้วก็เปิดบ่อยๆครับ
โอ้โห
ขุดหวย
เหี้ยเหี้ย
เจอ
ดูหน่อยดิ
เหี้ย
คนแรกเลย
เอ้ยรอด้วยดิ
แม่งกูแค่วิ่งเข้าไปบวกอ่ะ จะไปตันซะหน่อยอ่ะ
มึงตายไวอีกวะ
กูจะไปตันเขาอ่ะ
เหนื่อย รอด้วย
ผมคิดว่าผมเป็นแพบเบิลนะครับ
เหี้ยเหี้ย
ขุดหวยหน่อยดิกระดาษ
เว้ยกูเหนื่อยป้อง
โอ้ มีบันไดด้วยครับ ขึ้นได้เปล่า <laughs> ดูบันไดหน่อยเดี๋ยว
เหี้ยกูหลงแล้ว
มองขึ้นฟ้า นั่นแหละพี่เห็นไหมนะนะ
รอด้วยดิอย่าเดิน
ใครนำหน้าเนี่ยตอนนี้
วิ่งตามไม่ทัน
ใครนำหน้าตอนนี้ ใครเขานำหน้าตอนนี้ครับ
อะไร
นำหน้า
พี่เบส
เชด เล่นจบแล้วเล่น Minecraft ไหมครับ
มึงเล่นได้ไง
ผมมี Minecraft อะคุณเล่นเวอร์ชันอะไรกันนะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่เล่นนะ
ทำไมอะ
ไม่มัน
โอ้คน PVP ผมได้
หันหลังดิพี่เบสหันหลังดิ
ไม่เข้าเขาแล้ว
โน เขาบอกในข่าวครับมีเป็นฝูงเลยครับ
ในเขาพ่อมีเป็นฝูงไอ้เหี้ย
แหว
ผมเห็นอยู่ 2-3 ตัว
กูเหนื่อยแล้วชิบหาย
กูก็นี่
อุ้ยตัวอะไร เฮ้ยกระดาษ หันซ้ายดิ เก็บปุ๊บปุ๊บ อะไรอ่ะ
กูวิ่งไม่ได้
อีเวน
หาอันรู้ อีกหกอัน
พระเจ้าจุงอะ
หายากชิบหายเลย
ผมได้ยินเสียงตุ๊กตาครับปิ๊ดปิ๊ด
ตุ๊กตาหมาหมามันกัด
อ๋อ
เฮ้ยรอด้วยดิ
โอ้ยังไม่มืดเลย1 ทุ่มประมาณ1 ทุ่มได้ท้องฟ้า พี่โอมอยู่หลังมาวะ
เอ้ย
ไม่ใช่หันอีกทีหมาป่า โอมลองหันหลังดิ เฮ้ยอะไร
อุ้ย
<laughs>
เฮีย
กูเปิดเต็มจอเลยครับ
กูเต็มจอ แล้วของกูแบบเสมือนจริงด้วย
เสมือนยังฮะ เหมือน
มีไฟฉายกระบอกเดียว
ขุดหวยหน่อยดิ
อุ้ย
วู้เต็มหลัง
เฮีย
เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้สะดุ้งมาเป็นไรอะนายอ่ะ หันหลังดิ
ในหันดิ
หลังหน้ามึงอะ
ในหันนะไปเจอพลังงานนะ
วิ่งยาวแล้ว100 เมตรครับ
อู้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 
เหนื่อยอะเป็นไงแล้วมี
วิ่งแบบสเต็ป
อินเดียน เบียดแป๊บนึงพักเหนื่อยแป๊บนึงรอด้วยดิ
มันไม่เหมือน Slender Man เก็บกระดาษจะมีเสียงเพลงนะครับ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
อะไร
อยู่ตรงนั้น
อยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยโอมแม่งเปิดดิ กระดาษ
ด่าเหี้ยอะไรมึง
ไหนโอมวะ
ไปไหนแล้วอะเปิดไฟกับพี่ดิโอ้ยหลังพี่เบส
เอาไอ้เหี้ย
กูไม่น่าตายเลย
ใครตาย
อดมันเลย
เออพี่เบสอยู่ไหนอะ
อ๋อเฮียโอมหลงป่าแล้ว
ไม่รู้
หยุดดิหยุดดิเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยกระดาษกระดาษ
เป็ดหลงป่าแล้ว อุ้ยอุ้ย วิ่งวิ่ง
ใครวิ่ง
เมื่อกี้ผมเห็นหมาป่าครับ
โอ้โหเหี้ยอยู่ตรงกูเนี่ยชิบหายกูเหนื่อยด้วย พักเหนื่อยก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้เพิ่งเจอแดกมาแล้ว
โหมึงไปตรงเสาอะเสาตรงไหนวะ
ไม่อยากฟังเสียงว่าแม่งกลัว
ผมฟังเปิดเต็มจอเลยเนี่ย จุ้ง
จึ๊บ
ไอ้เหี้ยเป็ดมาตรงเสาดิ
อยู่ตรงไหนแล้ว
ยิงมาตรงเสา
เสาไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ลองเปิดไฟหน่อยดิ
เปิดไฟกระพริบดิ
อู้อู้อู้
โอ้โหเปิด double เลย
โอ้โห เอาไปละ
เปิดกระพริบกระพริบหน่อยดิ
กระพริบก็เจอดิ ไอโอมมันอยู่หลังไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้กูไม่ได้ฟังหูฟังมึงป้องเหนื่อยวะ
กูเงือบเลย มึงก็ปิดเสียงนะครับ
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
มาเร็วดิมาตรงเสาดิ
มาแล้วเนี่ย หรือว่าอยู่คนละฝั่งกันวะ
ก็บอกมึงอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เชี่ย
เป็นไรอะนายเอ้ยเราเห็นไฟฉายนายแล้วโอ้โหนายอยู่ตรงนู้น
อุ้ย
นายรอเราด้วยสิ
จุ๋ง
สะดุ้ง22แล้วพักเหนื่อยกันไหม22มาสิมาดิ
โอ้
อู้ มึงจะพักอีก
อยู่ไหนอะ ตรงไหนวะ
หลังเลย
ตะเบดรอด้วยดิ
เปิดไฟกระพริบดิ โอมอยู่ไหนวะ โอม
ไม่อยากหันข้างหันหน้าเลย
โอมแม่งถูกลากไปแดกอะ อู้อู้
อุ้ยเหี้ยอะไร
โอ้โห
อู้
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมกูตายวะมันต้องปิดไฟฟ้าเอ้ยต้องปิดไฟเหรอ
วิ่งสู้ฟัดอะ ใช่ ต้องวิ่งหนีไกลที่สุดนี่ไงเสาอะ
เก็บกระดาษยัง
เอ้ย
แม่งตามมาข้างๆนั่นแหละ
เก็บไปแล้วเอง
วิ่งยาวครับวิ่งยาวครับ
รอด้วยดิหมามันตามหลังมาอยู่โอ้ยเหนื่อยแล้วเป็นไรแล้วกูรอด้วยดิ
ไม่รู้
เฮ้ยอยู่นิ่งๆมันไม่เห็นเราเว้ย
หันหลังหน่อยดิ
เฮ้ยหยุดรออยู่ตรงนั้นดิ วิ่งได้แล้วไปแล้ว
โอมไปไหนแล้ววะ
กูเห็นไฟอยู่โอ้โห ข้างหลังนี่เอง
ไอ้เหี้ย
เจอแล้วมันกรี๊ดด้วยอ่ะ ตกใจอ่ะ
ตาแดงแดงมันนี่สิหนู โอ้โหเหี้ยอยู่ตรงนี้ไอ้ชิบหาย เหลือสองคนเนี่ยไอ้เหี้ยป้องตายไปแล้ว ไอ้ใส่หูฟังให้กูหน่อยดิ
ผม
กูจะไปป้อง เอ้ยมึงใส่ดีๆดิ
แต่ตา
ฮะ แป๊บเอ้ยรอด้วย
ผมอยากเล่นมั่งอ่ะ
โอ้โห อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มึงดูใครอยู่เนี่ย
พี่เบสครับ
เฮ้ยใครตายอ่ะ
ใครตายเหี้ยหมา
เล่นอย่างกล้าครับกล้าหาญ
อ้าวแล้วกลับมาเห็นด้วยกัน แล้ว
กูเหนื่อยด้วย
เฮ้ยอันนั้น เฮ้ยคนละทางกันแล้วนะต้องไปทางนี้อะ
ต้นไม้ก่อนไอ้สัส เมื่อกี้มันเห็นกูเต็มอ่ะ
เออ
คุณใหม่อย่า spoil เลยครับอุ้ย
โอ้โหเหี้ยตายเลย
โอ้โหปิดไฟ ยังจะจ้องอีก
เอาเล่นใหม่เหรอ อ้าว
ยูเดนเลย
แต่เหี้ยแม่งสาเก็บไว้ตั้งหลายแผ่นแล้ว
หลายแผ่นอะไรหกแผ่นนะ
7 แผ่นแล้วมั้งเนี่ย เออ
มา
เล่นต่อไหมอ่ะ จะเล่นต่อ พักก่อน
พักอีกเหรอ
หัวใจจะวาย เล่นฮอนดีกว่าวะ บอกว่าเกี่ยวเล่นฮอนไหม
โอ้ เออตัดคลิปแล้ว